โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับผม KISPER คนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาหาช็อตนะครับแบบ full game กันนะครับ ก็จะแบบมาเล่น full game ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูให้จบกันด้วยนะครับ แล้วเน็ตผมก็จะ ping แล้วนะครับหรือ ไม่จะ ping ทำเบอร์อ่ะหรือเขาดูผมเบื่อว่ะใช่เออจะ ping เพื่ออะไรเนี่ย เออเขาดูชิบหายแล้วมีตัวไม่จะเพิ่ง ping ตอนนี้นะ ผมขอเล่นแบบ เอ เอ็น ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า แบบตอนนี้มันเป็นช่วงแบบจังหวะคับขันไงมันก็ต้องใช้ปืนกลลนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องวิ่งหาคนก่อนนะผมขออนุญาตทิ้งไอ้ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่เฮ้ย ล่วงล่วงเฮ้ย ไปคนนอก ล่วงไฮไลท์เชี่ยวที่ ข้างบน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 เอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงน้อยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง อย่าล่วงอย่าล่วง เป้งล่วงไฮไลท์เซฟหรือ หรือ โอเคนะครับก็เราก็ได้ช็อตหนึ่งแล้วนะครับคือคือแบบโคตรเท่ ก็ซ้ำเอาตาล่าก่อนเลยนะครับก็ซ้ำตัวที่มันใกล้ที่สุดนะเพราะว่าเราขี้เกียจวิ่งขึ้นไปเอาตัวไกลนะครับเนี่ยครับเราได้ถ้าเกิดเราได้ เอส วี ดี แสดงว่าเราแบบโชคดีไงโชคดีไงเออเราก็ถึงจะได้ เอส วี ดี นะครับผมถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายเราก็จะอาจจะไม่ได้ เอส วี สลดีนะครับผมแล้วซ้ำไปตัวที่แบบใกล้ๆเราก่อนเลยนะครับผม โอเคเราก็จะวิ่งไปเอาช็อตต่อเอ้ยผมขออนุญาตเอาซองยาวสักครู่นะครับผมตอนนี้คือเราได้หนึ่งช็อตแล้วนะเขาดูเราได้หนึ่งช็อตแล้วนะเราเท่เราเฟี้ยวเราเราแบบสาวกรี๊ดแล้วนะแบบหนึ่งช็อตอะแบบเท่เลยอะสามหัวแต่ช็อตมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าจะสวยก็คือแบบยิงสามหัวติดอะไรอย่างเงี้ยโคตรสละหลวยอะเขาดู โอเคนะครับก็แล้วก็จะวิ่งหาช็อตไปเรื่อยๆนะครับผมก็วิธีการลงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอแอบสอนเดินเกมสักครู่นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็จะแบบรู้แล้วนะครับวิธีการเดินเกมสายอะไรเดินยังไงนะครับผมก็คือแบบแรกนะครับก็นี่นะครับผมก็เราจะลงหาที่ลงสักเมืองนึงก็คือแบบในห้าเมืองนี้ก็คือมีพีคนะครับมีพอชิโพชิน็อกนะครับผม factory โรงงานนะครับแล้วก็เป็นหอนาฬิกานะครับแล้วก็มีมาสกินะครับเราเลือกลงสักเมืองนึงนะครับผมแล้วก็แล้วก็วิ่งวนนี่เลยนะครับสมมุติเราลงพีคแล้วก็วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับห้าเมืองนี้นะครับเราต้องวิ่งวนนะครับเพราะว่าคนส่วนมากจะลงห้าเมืองนี้นะครับแล้วก็สายไฮไลท์ก็จะลงห้าเมืองนี้เหมือนกันครับถ้าเราเจอแล้วก็พยายามย่อพยายามเหลียแบบถ้าเรายิงได้เราก็ต้องซ้ำศพนะครับเพื่อเป็นการทักทายนะครับ อัดตัวดิ แล้วปล่อยไปก่อนนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะครับ ก็ปล่อยไปหาแลกของแลกไอวอลอะไรนะครับเราก็จะลงลงโพชิน็อกนะครับผมโอเคเราก็จะลงไปเลยหรือว่าจะเอาจานหมูก็ได้กูไม่อ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจนะครับผมมันเป็นเป้านิ่งด้วยเอาจริงผมว่าการเดินเกม number one อยู่แล้วสายอะไรอ่ะผมบอกแล้วสายแรงสายอะไรอ่ะผมมาเป็นโค้ชคนดูเชื่อผมผมเป็นโค้ชหรือ ปัญญาอ่อนอุ้ยไม่ใช่ เวรกรรมแล้วก็ดู ข้างล่างมีคนชุบนะเขาดู นี่นะครับเพื่อวิ่ง หาคนก่อนนะครับก็ดูวิธีการหาช็อตแล้วก็ ต้องใจเย็นๆนะครับผม ก็เจอหนึ่ง เจอหนึ่งเจอหนึ่ง อ้าวหาย ไอเสื้อแดงเมื่อกี้ไปไหนแล้วหรือกูเห็นตัวเองเปล่าวะ ย้อนคลิปดิไอคนตัดต่อเฮ้ยนั่นไงกูว่าอะไรเสื้อแดงกูเห็นกูเห็นกูรู้กูเบิกบานครับ จะวิ่งไปไหนล่ะพ่อ นั่นนั่นนั่นกูตายกูตายจนได้บวกไอ้เหี้ยเนี่ย ไปนี่แล้วมั้ง นั่นนั่นนั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นกูเห็นกูบอกแล้ว มันต้องมีตี้คนดู นี่ไง เซฟสองหัวก็เอานะครับเพราะว่าผมหิวนะครับช็อต ช็อตไม่ค่อยจะมีเอ้ย กูตายโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ แม่งโอเคครับก็วิธีการเดินเกมก็ประมาณนี้นะครับก็ไปแล้วครับไอ้เหี้ยโดนซ้ำศพด้วยโอ้กูตายนะครับโอเคนะเขาไม่ได้ทักทายนะครับเมื่อกี้เขาหมั่นไส้นะครับผม <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่วิธีการตัดปัญหานะไม่ต้องดราม่าสตรีเลยเลยนะครับก็คือกดออกนะครับมันก็จะไม่เห็นแล้วนะครับว่ามันซ้ำนะครับก็โอเคครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับพวกกระจอกไอ้เหี้ยก็ประมาณนี้นะครับไปละหรือ